สวัสดีครับพบกับช่อง ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงาน Getter มาให้ดูกันนะครับเป็น ShinGetter นะครับตัวนี้มาในรูปแบบคล้ายๆตัว SD นะครับเป็นงานพลาสติกโมเดลนะครับต้องเอามาประกอบเองนะครับตัดออกจากแผงแล้วก็เอามาประกอบติดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้เป็นงานแท้ของ Bandai เลยนะครับและในกล่องนะครับจะแถมคู่มือการประกอบมาให้1ใบนะครับอันนี้คือหน้าปกของเขานะครับก็จะเขียน ShinGetter นะครับและในส่วนของ Color Guide เนี่ยก็จะบอกว่าแต่ละชิ้นแต่ละ part เนี่ยใช้สีประมาณไหนนะครับมันจะมีวิธีการผสมอยู่ด้วยนะครับอย่าง Body Part นะครับ Red นะครับใช้อะไร Shine Red ใช่ไหม 90% นะครับ Wood Brown 10% นะครับอย่าง Tomahawk Blade เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของขวานมั้งนะครับน่าจะเป็น Silver 100% เลยนะครับแล้วก็ในส่วนสีเหลืองนะครับเป็น white นะครับ 50% นะครับเป็น Orange Yellow 20% นะครับก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของโทนสีนะครับเป็น Color Guide แล้วก็ในส่วนข้างในก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับดูแล้วเนี่ยขั้นตอนการประกอบไม่เยอะนะครับค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะฮะชิ้นส่วนมันน้อยด้วยแหละนะครับตัวแบบนี้นะครับก็น่าจะประกอบเสร็จในเวลาแป๊บเดียวนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับแถมมาให้1ใบนะครับเป็นแบบนี้นะครับก็หลักๆก็จะเป็นลายสีเขียวนะครับตามตัวนะครับแล้วก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ลูกตานะครับ นะครับประกอบชิ้นส่วนไว้คร่าวๆนะครับได้ประมาณนี้นะครับก็มีเด็กๆนะครับบอกว่าพี่ไม่ต้องทำสีได้ไหมอยากเห็นตอนเป็นงานดิบๆนะครับก็ลองทำให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้คือไม่ได้ทำสีอะไรเลยนะครับตัดจากแผงแล้วประกอบเลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับงานยังไม่ได้ตัดเส้นไม่ได้เก็บรอยด้วยนะครับก็เห็นเด็กๆนะครับอยากรู้ว่าเวลาทำเวลาประกอบแบบไม่ได้ทำสีเนี่ยนะครับงานมันพอไหวไหมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองทำให้ดูนะครับนี่ประกอบผิดด้านแล้วมั้งเนี่ย ต้องฝั่งนี้นะครับก็ประกอบเข้าไปนะครับงานเนี่ยตรงงานพลาสติกผมว่าใช้ได้นะพลาสติกสีก็สวยดีมีการแยกสีมาสวยงามเลยนะฮะแล้วก็ประกอบเข้าไปทีละชิ้นนะครับจะมีในชิ้นส่วนของตรงข้างแขนเนี่ยตรงนี้นะครับที่มันเป็นตรงนี้นะครับมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับในตัวนี้นะเท่าที่ลองจับๆเล่นๆดูเนี่ยนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแบบแย่นะตัวนี้นะครับมันเป็นงาน SD ด้วยนะครับจุดขยับมันก็จะได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับจะไม่ได้แบบหวือหวาอลังการอะไรมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะต่อผิดด้านไหมเนี่ยนี่อย่างนี้นะครับอ๋อลืมนะฮะมันต้องใส่อันนี้ก่อนลืม นะครับนี่ต้องใส่ชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ถูกได้ไหม อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป คร่าวๆคร่าวๆนะครับแล้วก็อันนี้ขาถ้าไม่สลับฝั่งก็น่าจะฝั่งนี้แหละ ประกอบง่ายครับ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับเด็กๆน่าจะชอบนะครับเด็กๆนี่อาจจะไม่ชอบทำอะไรนานๆนะเจอตัวพวก Master Grade บางทีก็แบบเซ็งๆไปก่อนอย่างผม Master Grade ผมก็เซ็งๆนะ <laughs> ขี้เกียจต่อนะฮะก็อยากจะต่อตัวเล็กๆบ้างนะครับอย่างตัวนี้ SD นะครับต่อง่ายนะครับแล้วก็น่ารักด้วยนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับประกอบง่ายมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะแล้วมันก็น่ารักด้วยนะครับแยกสีมาสวยงามเลยอันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้คือแบบเพียวๆเลยเป็นต่อดิบเพียวๆเลยนะครับเหลือขวานอีกอันหนึ่งแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับก็เสร็จนะครับอันนี้คือต่อดิบได้ทรงประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นชิ้นขวานนะครับก็ตัวหุ่นสามารถถือได้ปกติเลยนะครับไม่ได้มีอาการเอียงเพราะว่ามันหนักอะไรอย่างนี้นะครับชิ้นขวานมันเบาๆนะครับก็เดี๋ยวขอเอาออกก่อนนะครับก็ตอนรีวิวจุดขยับนะครับปัญหามันจะมีอยู่ตรงที่ชิ้นนี้นะครับชิ้นตรงแขนนี่นะครับ2ชิ้นนี้เวลาไปโดนมันเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับคือค่อนข้างที่จะดีดออกเลยด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นชิ้นที่มีปัญหาถ้าเกิดประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแนะนำให้กาวเอาไว้เลยจะดีกว่านะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นเป็นเหมือนกันเลยดีดออกมาเหมือนกันเลยนะฮะในส่วนของจุดขยับนะครับคือตัวนี้นะครับจะรีวิวจุดขยับได้ง่ายหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ทำสี มันไม่ต้องกลัวในส่วนของการที่จะขยับไปโดนสีถลอกหรืออะไรพวกนี้นะในส่วนตาเนี่ยจริงๆเขามีเป็นสติ๊กเกอร์ลูกตามาพอติดแล้วมันจะแบ๊วๆหน่อยนะครับก็ยังไม่ติดนะครับเดี๋ยวไว้ทำสีแล้วค่อยติดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับตอนนี้รีวิวพวกจุดขยับก็จะสะดวกหน่อยนะฮะก็ในส่วนหัวนะครับสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับปกตินะครับจริงๆไม่ติดลูกตาก็ได้นะดูดุกว่าเพราะว่าติดลูกตามันจะดูแบ๊วๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงแขนนะครับตรงนี้นะครับสามารถยกได้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็กางแขนได้นี่ประมาณนี้งอแขนได้นะครับตรงปีกด้านหลังนะครับก็ขยับอะไรได้ไม่มากนะครับประมาณนึงนะครับไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรในส่วนปีกแล้วก็ในส่วนของมือเนี่ยมันจะมีมือมาให้เปลี่ยนเป็นมือกำนะครับถืออาวุธนะครับกับมือเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ตรงเอวนะครับสามารถบิดได้นะครับนี่ก้มได้เล็กน้อยนะครับจุดขยับไม่ได้แบบอลังการมากนะแค่ประมาณหนึ่งนะครับเบสิกแล้วก็ตรงขานะครับมันสามารถดึงตรงนี้ออกมาเพิ่มจุดขยับได้นะครับทำให้มันยกขาได้สูงขึ้นนี่ประมาณนี้เลยนะฮะนี่มันก็ดีอย่างนะการที่ไม่ได้ทำสีเนี่ยมันทำให้แบบเล่นจุดขยับมันนะครับบางทีถ้าเกิดอยากให้สวยๆก็แค่เก็บพวกรอยเกตนะครับแล้วก็พ่นเคลียร์ก็จบเหมือนกันนะครับคือตรงนี้ก็แยกสีมาดีนะถ้าไม่ทำสีก็ได้อยู่นะครับก็เล่นมันด้วยนะครับนี่จะประมาณนี้จะเห็นว่าจะมีรอยที่เป็นรอยเกตผมไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าเราทำสีแล้วเก็บทีเดียวเลยจะง่ายกว่านะครับนี่นะครับจะประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดขยับนะฮะแล้วก็ลองถือขวานดูนะครับลองถือขวานให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันสะดวกไหมนะครับในการถือขวานนะฮะสติ๊กเกอร์จริงๆเขามีมาให้นะที่ลูกตานะครับตาแบวแล้วก็จะมีเป็นตามตัวพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะทำสีอย่าเพิ่งติดนะครับไว้ทำสีก่อนนะครับแล้วถึงบางทีสติ๊กเกอร์ที่ให้มาผมว่าก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับที่มันเป็นลายพวกลายสีเขียวๆอะไรพวกนี้ผมว่าทำสีเพียวๆแบบอย่างเงี้ยนะครับทำสีให้มันเป็นสีแบบเงาๆแบบ metallic อะไรพวกนี้มันน่าจะสวยกว่านะครับคือตัดเส้นเพิ่มเข้าไปหน่อยก็สวยแล้วนะครับนี่ประมาณนี้นะครับขวานก็ถือได้นะครับจัดท่าเนี่ยเห็นไหมหลุดแล้วชิ้นนี้นะครับจริงๆอ่ะหลุดง่ายทั้งสองข้างเลยจะมีปัญหานะครับ2ชิ้นนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับถ้าตัวนี้นะครับถ้าทำสีผมจะทำสีให้เหมือนตัวนี้ตัวนี้ผมทำสีไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ ใช้แอร์บัตมาสักพักหนึ่งมั้งนะครับก็ตั้งใจจะทำให้มันเป็นสีแดงแบบนี้เลยตัวนี้ทำสีได้อย่างใจเลยแต่ว่ามีปัญหานะครับคือ ข้อเสียของการที่ไม่ได้ประกอบเป็นตัวก่อนที่จะทำสีเนี่ยมันก็คือเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าไอ้ตัวงานที่เราจะประกอบเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาอะไรบ้างอันนี้คือบอกไว้เป็นแนวนะครับอย่างตัวนี้นะครับทำสีอย่างดีเลยนะครับตั้งใจพ่นให้มันดีเลยณตอนนั้นนะประกบขาไม่เข้านะครับอันนี้คือแน่นมากจริงๆมันถ้าเกิดประกอบเป็นตัวอย่างนี้ก่อนเนี่ยแล้วเรา รู้ปัญหาตรงนี้ก่อนเราขัดออกนะครับมันก็จะประกอบสมบูรณ์อันนี้คือแก้ไม่ได้แล้วแก้ก็คือต้องถอดออกมาทำสีใหม่เลยเพราะว่าจะยัดอย่างนี้ยัดไม่ได้แล้วสีถลอกแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงเอวนะครับตรงเอวนี่คือหลุดหลวมมากผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับคือทำสีแล้วถึงมารู้ว่าเฮ้ยเอวแม่งขนาดนี้เลย <laughs> นะครับก็เลยไม่สมบูรณ์ตัวนี้ก็เลยไม่ได้รีวิวเลยตัวนี้รู้สึกจะแพงด้วยมั้ง 2,800 มั้งของโคโตวุคิยะนะครับแต่ว่าเพื่อนผมบอกซื้อถูกกว่านี้ <laughs> ตอนนั้นอยากได้ไงตอนนั้นชอบ ShinGetter มากนะครับไปดูงานสำเร็จของ Bandai ก็ไม่ค่อยสวยสีไม่ค่อยสวยอยากได้สีแบบทำเองก็ต้องแบบซื้อแบบนี้มาทำนะครับก็ทำได้สีประมาณนี้จะได้มากนะครับอุตส่าห์ตั้งใจทำสีนะครับตรงเอวเนี่ยนะครับต้องทำสีต้องรื้อเลยอ่ะคือต้องรื้อใหม่แล้วก็อาจจะต้องทำสีขาวใหม่ด้วยก็ยังไม่ว่างสักทีงานเยอะเหลือเกินนะครับก็จะเอามาให้ดูประมาณนี้นะถ้าเกิดผมทำสีเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเพราะว่า2ตัวนี้คือเหมือนกันนะเป็นงาน Bandai อันนี้งาน Bandai นะครับเป็น SD ตัวนี้จริงๆมันมีพวกเฟรมเปลี่ยนเฟรมอะไรได้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้สนใจนะครับก็คือร่างนี้ก็สวยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดทำสีทำแบบนี้เลยนะครับก็แดงแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้หน่อยนะครับเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นโทนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนสีขาวก็คือขาวจั๊วคือสวยเลยนะครับ body นะฮะแล้วก็ปีกเป็นสีม่วงคือโคตรสวยเลยนะครับก็จะทำประมาณนี้เอามาให้ดูเป็นไกด์ก่อนเผื่อใครอยากจะหาแนวการทำสีของตัว Getter ผมว่า Getter สีนี้สวยนะครับถ้าเกิด T0 ทำมาเป็นสีนี้ผมว่าน่าจะดุกว่านี้เยอะนะครับของ T0 พอดีอยู่ไกลมือไม่ได้หยิบมาเปรียบเทียบนะครับมันน่าจะแดงอย่างเงี้ยจะสวยเลยสี metallic ของเขาอะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Getter ตัวนี้นะครับ SD นะครับมันมีโครงเปลี่ยนใครสนใจก็ลองไปหาข้อมูลดูผมไม่ได้สนใจนะไอ้เรื่องเปลี่ยนโครงอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ได้จากร้าน Gundamsmith นะครับสาขาศาลายานะครับใครสนใจนะครับลองไปติดต่อสอบถามที่ร้านดูเองแล้วกันนะครับราคาก็ไปถามกันเอาเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ